คลิปนี้พาทุกคนมาชมโมเมนต์น่ารักของเต้าลิสกันนะคะสำหรับคอนเสิร์ตที่จาการ์ตายังไม่จบค่ะ ซึ่งส่วนมากเนี่ย Day One นะแอดไม่ค่อยได้นำเสนอเลยนะคะ ก็ว่าจะนำคลิปโมเมนต์ของ Day One มาฝากกันซักหน่อยนะคะเพื่อนๆ เอาเป็นว่าเป็นบางกิมมิคแล้วกันนะ อย่างคลิปนี้นะคะ อย่างที่ทุกคนได้ทราบกันว่าตอน Day One เนี่ยน้องลิซ่าไม่สบายนั่นเองเนาะ Day One น้องลิซ่าจะทำผมมาม่าสุดน่ารักเลยนะคะ จังหวะนี้ก็คือเต้าลิสมีการถือน้องลาบูบูค่ะ react ถือลาบูบูนะคะหิ้วไปหิ้วมาอยู่บนเวทีนะคะ คงชอบมากๆเลยใช่ไหมน้องชอบมากค่ะ แล้วก็เต้นดึงๆเลยนะคะ ไม่เสียชื่อเจ้าแม่ลาบูบูจริงๆอ่ะใครเกลียดลาบูบูหรือว่าไม่ชอบนะคะ แต่ว่าลิซ่าชอบมากค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นโมเมนต์น้องลิซ่านะคะ บนเวที Forever Young นะ ที่จะเป็นเบรกแดนท้ายเพลงนะคะเพื่อที่ BLACKPINK จะลงไปใช่ไหมลิซ่าก็ใส่เต็มเลยจ้ะอะเด้งดึงๆตลอดเลยค่ะ ลูกสาวน่ารักมากมาย
Thank you so much,
แล้วอันนี้ฮามากนะคะ มีการทำท่าหัวใจ แล้วก็พลังของน้องคือเต็มเปี่ยมจริงๆ พอทำมือท่าหัวใจแล้วก็ทำปากแบบนี้นะคะ ให้พี่ๆเขาด้วยกลายเป็นมีมแล้วหนึ่งนะ
Everybody, can I kick it? 캄캄한 저 하늘 위에 한바탕 난리를 치며 불을 지를 거야. I kick it. 너라는 세상을 부셔버리고 넌 원하게는 부셔버릴 거야. 이제 나를 찾을 거라고 나 혼자여도 괜찮아 비싸게 웃지 마. 이제 나를 잊을 거라고. Never needed nothing else, just the love from myself. And you couldn't be the hundred help. And I took it and I did it when I did what you want. Get kicked out, girl, get kicked out. Never give a girl what you kicked out. Who you gonna get now? No, you gonna get down. Move the top to the bottom of the kick out.
จังหวะนี้ค่ะน้องลิซ่าจะร้องเพลง Kick It นะคะ น่ารักมากเลยมีการชนตูดกับน้องแชงหนึ่งกรูปซึ่ง BLACKPINK ที่นำมา custom น่ารักมากเพื่อนๆ ชุดของน้องลิซ่าประมาณนี้นะคะ ดีงามสุดๆเลย สวยน่ารักมาก
Lisa's back. Lisa's back. Shall we kick it? Let's kick it! Yeah!
จังหวะ Pretty Savage ของลูกสาวนะคะ ก็น่ารักน่าตีสุดๆเลย คอนเซปต์ก็ยังคงใช้ระเบียงสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมนะคะ มาเล่นเป็นคอนเทนต์กันเนาะ จังหวะนี้ค่ะ พี่ๆแฟนคลับในถ่ายสาวๆ BLACKPINK อยู่ด้านหน้าใช่ไหมคะใกล้จะลงไปแล้วล่ะปรากฏ อือหือลูกกระดาษต่างๆนะคะ เข้ากล้องเต็มๆเลย น้องลิซ่าก็ส่งหัวใจตลอด
So amazing! We missed you so
โมเมนต์นี้น้องลิซ่าน่ารักมากๆเลยนะคะเนี่ยเดินมาแล้วก็เล่นกับพี่ๆแฟนคลับทำท่าครึ่งหัวใจค่ะเรียกได้ว่าเป็นคนที่สนุกกับการทำงานมากๆเลยเนาะ นี่ค่ะ react ตอนที่แฟนๆให้ลาบูบูนะก็เอามาโพสต์ด้วยนะคะน่ารักมากเป็นน้องลาบูบูฮาโลวีนเรียกได้ว่าน้องมีความสุขมากจริงๆค่ะ นี่ค่ะในช่วงเพลงจ้ำของเต้าลิสจังหวะกัดลิ้นคือกะเอาตุยน่ารักมากมายน้องคือเต้นใส่สุดมากๆไม่รู้เลยค่ะว่าไม่สบายนี่คือ energy ที่ทุกคนจะได้เห็นกันตลอดนะคะแล้วก็เป็นเรื่องปกติเวลาที่น้องลิซ่าป่วยแต่เป็นเหมือนคนไม่ป่วยค่ะเพราะว่าเต็มร้อยมากๆ ซึ่งในช่วงโชว์เดี่ยววันนี้ของน้องลิซ่าก็ระยิบระยับมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ oh my god คือระยิบระยับตาแตกกันมากค่ะสำหรับ Day one เนาะชุดสำหรับการแสดงจาการ์ตา Day one ค่ะเพื่อนๆปรากฏว่าเป็นแบรนด์อันคุนิยะนะคะที่ทำให้กับน้องลิซ่าล่าสุดแบรนด์อันคุนิยะได้มีการออกมาอัปเดตค่ะก็จะเป็นการระบุนะคะว่าเขามีการ custom ชุดให้กับน้องลิซ่าอย่างไรบ้างเพิ่งรู้ว่า bodysuit ด้านในเนี่ยก็คือชุดสีม่วงสีฟ้านะคะเป็นของช่างไทยอันคุนิยะทำนั่นเองค่ะโดยล่าสุดค่ะคนที่อัปเดตก็คือเจ้าของแบรนด์เลยนะคะคุณประภากาศคุณอันนะคะได้มีการอัปเดต ไอ จี ก็จะเป็นคลิปวิดีโอเผยให้เห็นชวารอบกี้เบื้องหลังการตัดเย็บมากมายโดยก็ระบุว่าอันคุนิยะประเทศไทยค่ะได้รับความไว้วางใจให้รังสรรค์และก็ตกแต่งชุดราตรีซึ่งออกแบบโดยพี่แนนนิสโดยใช้คริสตัลชวารอฟสกี้กว่า สองแสนแปดหมื่น เม็ดนะคะคริสตัลแต่ละเม็ดถูกจัดวางอย่างพิถีพิถันในลวดลายสายฟ้าค่ะแล้วก็มีการผสมผสานเฉดสีพิเศษและก็ขนาดที่หลากหลายที่ถ่ายทอดแนวคิดการออกแบบสไตล์ดั้งเดิมให้เป็นจริงทุกขั้นตอนของกระบวนการการรังสรรค์อย่างพิถีพิถันโดยช่างฝีมือผู้เชี่ยวชาญของอันคุนิยะประเทศไทยที่ทุ่มเทเวลากว่า หกร้อย ชั่วโมงนะคะเพื่อให้มั่นใจว่าทุกรายละเอียดอันประณีตจะเปล่งประกายอย่างไร้ที่ติตั้งแต่ตัวชุดราตรีไปจนถึงรองเท้าเต้นรำที่เข้ากันอย่างลงตัวซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของชุดเมื่อส่องแสงคริสตัลแต่ละเม็ดก็จะสะท้อนแสงก่อให้เกิดประกายแวววาวดุจแสงวาบดุจสายฟ้าค่ะที่กระทบกับท้องฟ้ายามค่ำคืนอันเจิดจ้านะคะถ่ายทอดรูปทรงอันงดงามที่สะท้อนถึงรูปร่างมนุษย์ได้อย่างกลมกลืนทรงพลังและน่าหลงไหลโอ้ my god ชุดจะเป็นสีเออสีอะไรอะแม่จะเล่น detail เป็นสีม่วงสีชมพูนะคะสีฟ้าประมาณนั้นเนาะดูใกล้ๆเวลาชมพูกับฟ้าเขาเจอกันก็จะออกม่วงประมาณนี้คือเป็นการเล่นสีที่ดีงามมากค่ะ
Every city that I go.
ต่อมาค่ะจังหวะนี้เออคลิปไม่ได้เรียงลำดับนะคะเพื่อนๆจังหวะนี้ค่ะในช่วงเพลงจำใช่ปะอ่าน่าจะเป็นตอนจบแล้วนะคะลิซ่าคือทำหน้าแบบว่าทะเลนมากหน้าตีสุดแต่ว่าโคตรสวยเลยเพื่อนๆเอ๋ย <laughs> นี่แหละค่ะหลงรักน้องลิซ่าเพราะว่า energy ประมาณนี้นะคะตลอดเวลาที่ดูคอนเสิร์ตนะ ต่อมาค่ะเต้าลิสนะคะใน Kill This Love ล่าสุดพี่เจนนี่ก็มาลงคลิปนะคะกับน้องลิซ่าหลังเวทีไม่รู้ว่าจะมีอะไรหรือเปล่านะก็รอติดตามได้เลยค่ะหรือว่าเขาจะมี unit กันโอ้โหถ้าใช่ก็จะแตกแตนมากๆจังหวะนี้ค่ะเต้านี้ก็ถือลาบูบูเดินไปเดินมาส่งจุ๊บหาแม่แม่แฟนคลับนะอ่าเต้นไปแล้วก็ถือน้องลาบูบูสุดน่ารักแล้วลักษณะการถือคือแบบว่าเชิดชูมากนี่คือลูกฉันอีฉันจะเอาขึ้นหิ้งประมาณนั้นนะคะ ต่อมาค่ะโมเมนต์นี้นะคะน้องลิซ่าแล้วก็น้องแชงเมาส์อะไรก็ไม่ค่อยรู้นะคะเพื่อนๆนะแต่ว่าเดี๋ยวประกอบคลิปให้ได้ดูนะคะ
So as soon as I landed, I ordered the um, machine.
ต่อมาก็จะมีคลิปที่น้องลิซ่าสำหรับผ้าโชว์เดียวสีสวยมากสำหรับชุดนี้นะคะเรียกได้ว่าเป็นหวานเย็นของแม่ๆหนักมากอารมณ์แบบนั้นเลยนะคะนี่เต้าหวานเย็นเพราะว่าชุดคือแบบระยิบระยับขั้นสุดแล้วก็หวานหยดย้อยจริงๆค่ะ ต่อมาค่ะนี่คือคลิปในตำนานที่บอกแบบนั้นนะคะเพราะว่าคลิปนี้ดูเหมือนว่าพี่ๆแฟนคลับก่อนที่มันจะมีคลิปชัดๆของน้องลิซ่าสำหรับโชว์เดี่ยวที่จะเป็นชุดโชว์เดี่ยวของน้องลิซ่าออกมามันจะเป็นแบบหนึ่งร้อยสี่สิบสี่พิกเซลประมาณนี้เนาะพี่ๆแฟนคลับเขาแคปรูปภาพจากคลิปนี้แหละค่ะแล้วก็นำมาหวีดกันนั่นเองนะอ่าเรียกได้ว่าสวยมากสะบัดเลื้อย body roll ของเต้าลิสนะ จังหวะนี้ค่ะเพลงจ้ำอีกหนึ่งช็อตนะคะเพื่อนๆตอนที่น้องลิซ่าจะเตะขานะคะแล้วก็พี่เจนนี่จะร้องเตะขาแล้วก็เต้นกันมันมากค่ะน้องลิซ่าสวยมาก ต่อมาค่ะคนอะไร <laughs> เปียกฝนหัวลีบแต่น่ารักเท่าโลกเลยนะคะน้องลิซ่าทำลอนมาม่ามาด้วยเนาะแล้วก็วันนั้นนะฝนตกมากต่อให้ขึ้นมาทำการแสดงแล้วก็ยังโปรยๆอยู่นะคะทำให้ลูกสาวก็จะหัวฟูหัวฟ่องนิดนึงนะคะไม่เป็นไรทำลอนมาม่ามาละก็ให้ฟูไปเลยจ้า
어색하게 웃어본다. 이제 그런 내가.
จังหวะนี้นะ เออเต้าแชงนะคะ เหมือนกับแบบโดดลงมานะคะ ก็ประมาณว่าเกือบล้มปะแล้วน้องลิซ่าก็ทรงแบบเฮ้ยฉันก็ตกใจดูแลตัวเองหน่อยแล้วตีน้องแชงไปป้าบหนึ่งประมาณนี้เออเรียกได้ว่าเป็นห่วงเพื่อนนั่นเองนะน่ารักค่ะแล้วก็กอดน้องแชงเลยต่อมาค่ะเด็กดีใจมากได้ลาบูบูนะอันนี้อีกหนึ่งช็อตนะคะลมก็พาดกระโปรงลูกสาวกันเลยทีเดียวนะถือน้องบูโบกมือบ๊ายบายค่ะเหมือนเด็กน้อยมาก ต่อมาค่ะที่มาของคำว่าพยายามทำใจน้องลิซ่าสวยมากค่ะพอทำเสร็จแล้วก็มีการชี้ไปที่พี่ๆแฟนคลับนะน่ารัก แล้วก็ต่อมาค่ะก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวเนาะที่บอกว่าน้องลิซ่าไม่สบายจริงๆ ต่อมาค่ะปังมากบลิงอินโดนี่บอกว่าโทรศัพท์ฉันพังไม่ใช่เลเซอร์ที่คอนเสิร์ตนะแต่ว่าเป็นเพราะว่าชุดลิซ่าค่ะที่ระยิบระยับแบบตาแตกใช่ไหมคะต่อมาค่ะจังหวะนี้เมื่อพี่เจนนี่นะคะแพ้เสียงในหัวแล้วก็เดินไปแตะก้นน้องลิสนะคะน้องลิสก็เลยจับตัวไว้ให้แรปด้วยกันไปซะเลยเออ ต่อมาค่ะทุกคนอีกคลิปหนึ่งนะคะแม่ถามจะข้ามเดี๋ยวบอลูกหนูไปเอาไฟคริสต์มาสติดชุดบอแสงคือวิบวับขนาดนี้แสงแบบวิบวับมากนะบางมุมค่ะคือมันไม่ใช่แค่ม่วงชมพูแล้วนะมันมาแบบว่าเป็นเจ็ดสีเลยอะลิซ่าวิบวับระยิบระยับขั้นสุดเลยค่ะ จังหวะนี้นะคะจะได้เห็นว่าอ่ะไม่ใช่แค่เดินไปจับก้นน้องลิซ่าเฉยๆละพี่เจนนี่เขาก็เกาก้นน้องลิสด้วยเอ็นดูต่อมาค่ะจังหวะนี้เมาส์มอยเนาะแฟนคลับก็ยื่นป้ายลิซ่า please let me join loud ยื่นใบสมัครตรงไหนคะพี่ต้องการสมัครด้วยค่ะน้องลิซ่าพี่ต้องการเป็นทีมน้องอีกมุมหนึ่งนะคะจังหวะนี้ BLACKPINK จากระยะไกลน้องลิซ่าจากไกลๆยังสวยโมเมนต์นี้ค่ะลิซ่าก็คือที่ตูดน้องแชงนี่เพราะหมั่นไส้ใช่ไหมคะเต้าลิสหน้าหมั่นเขี้ยวจริงๆ จังหวะนี้ค่ะเดินดุมๆมาปุ๊บชี้เลยเขาถึงบอกไงคะว่าห้ามเด็กรับของจากคนแปลกหน้าอินโดเล่นงี้เลยนะคะเนี่ยเอาลาบูบูมาล่อลิซ่าก่อนหน้านี้ลิซ่าเอาไปล่อพี่โกจุนยองนะที่บอกว่ามีแฟนคลับไปถามโกจุนยองว่าคุยอะไรกันนะคะคุณโกจุนยองก็บอกว่าลิซ่าให้ดูลาบูบูก็เลยดูลาบูบูด้วยกันใจตุ้มๆต่อมๆตามมันเป็นประกายตามมันเป็นลูกวาวใช่ไหมคะเต้า นี่ค่ะในช่วง Day วันเนื่องด้วยฝนตกนั่นเองนะ ก็จะเป็นภาพที่ทำให้ได้เห็นว่าโอเคการแสดงที่จาการ์ตานะคะ มีการปรับท่า Break Dance Rockstar จากท่านอนลงไปเล่นกับพี่แดนเซอร์ใช่ไหม
It's the hype, hype, baby, I'm a rock star. Gacor. It's the hype, hype, baby, I'm a rock star.
ซึ่งโมเมนต์ที่นำมาค่ะก็จะเป็น Day หนึ่ง Day สอง นะคะแม่ๆ อย่างโมเมนต์นี้ค่ะน้องลิซ่าและก็น้องแชงสุดน่ารักลิซ่าชวนโรเซ่เหมือนหนีออกจากบ้านเลยประมาณนั้นนะคะ น้องลิซ่าเหมือนจะชวนน้องแชงนะคะมาเดินแคทวอล์กเนาะที่น้องลิซ่าเคยไปแสดง Victoria's Secret นั่นเองนะ น้องแชงก็เดินออกมาแล้วก็ส่งจุ๊บนิดนึงเป็นนางงามไปเลยค่ะเลิศเวอร์ โมเมนต์นี้ก็น่ารักมากค่ะ เต้าดีของเรานะ อันนี้ออกมาจากสื่อนะคะเนี่ยจังหวะได้ลาบูบูเนาะลูกสาวก็ถือน้องบูแบบว่าเอาไว้บนหิ้งเลยนะคะ น่ารักมาก แล้วก็มีโมเมนต์นี้ค่ะน้องลิซ่าและก็น้องเชงจังหวะทำท่าหัวใจนะคะ แต่ว่าดูๆไปเหมือนจะตีกันนะคะ เป็นจริตแบบสายฝออะไรแบบนี้นะคะ น่ารักมากค่ะทำท่าหัวใจเชื่อมต่อกันสำเร็จแล้วค่ะ ต่อมาค่ะโมเมนต์นี้นะคะที่จาการ์ตา oh my god อันนี้เป็น Day one เนาะลิซ่านะคะ ตอนที่กำลังเลือกคนที่แต่งตัวแบบ BLACKPINK น่ะนะ น้องสวยน่ารักมากๆค่ะหุ่นดีโพดได้เห็นใกล้ๆนี่แบบเสียสติไปเลยนะคะ เพราะว่าสวยจริง ต่อมาค่ะโมเมนต์นี้ก็น่ารักนะน้องลิซ่าแล้วก็น้องแชง น้องแชงก็คือมาชักชายลิซ่านะคะ แล้วก็มีการจับน้องลาบูบูด้วย จับมือลิซ่านะคะ น่ารักจริงๆ จังหวะนี้ค่ะ Day วัน ในช่วงของวิสโซนะคะ สวยมากจริงๆค่ะ อ่ะใน part ชุดเดี่ยวของลิซ่ากันบ้างนะคะ Day สอง ชุดนี้คือเลิศคือฉ่ำมากๆ ออกแบบโดยดิออนลีนะคะเนี่ยซึ่งมันมีอยู่สองแบรนด์นะคะที่เป็นคนตัดแล้วก็เป็นคนออกแบบแต่ว่าออกแบบโดยดิออนลีค่ะเลิศมากลูกสาวคือสวยแม้ว่าเป็นสีดำนะคะ แต่ว่าพอถ่ายใกล้ๆก็ไม่จมไม่หายเด้อ
Fast cars, drop tops and tank tops, diamonds on my tick tock. That's just my lifestyle. L A to Bangkok, can't stop,
จังหวะนี้นะคะน่ารักมาก จังหวะเต้นใช่ปะแล้วก็น้องแชงก็เอามือทัดน้องลิซ่าประมาณนี้นะคะ แล้วก็หลุดฮากันค่ะ Day one ชุดของน้องลิซ่าก็โคตรสวยระยิบระยับเป็นที่สุดเลยนะคะเนี่ย ต่อมาค่ะนี่คือผู้หญิงที่มีความสุขที่สุดนะคะ อยู่บน stage ค่ะ มันก็จะอารมณ์ประมาณนี้นะคะ เอาละค่ะ ก็เป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะนำมาฝากกันอีกแล้วหวีดไปเรื่อยจริงๆค่ะทุกคนเห็นคลิปน้องลิซ่านะคะ ก็อดจะนำมาเมาให้ได้ฟังไม่ได้